เขามาถามแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญคือเรางงว่าตัวเราเนี่ยมันมีอะไรที่ที่ ที่ที่น่าสนใจ มีอะไรที่ทำให้เขาสนใจอยากจะมาสัมภาษณ์เรา มี่ก็อ่านเสร็จเขาก็เอาบล็อกของเขาให้มี่ดู แล้วก็เอา เพจของเขาอะนะคะ ให้ดูว่าเขาอะไปสัมภาษณ์ใครมาบ้าง
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สวัสดีกันเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Emmy's Life in Canada นะคะ วันนี้นะคะมี่มีเรื่องนึงอะนะคะ อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังเนาะมี่คิดว่ามันเป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวมี่เป็นสิ่งเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ ก็เลยอยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆฟังเนาะก็จะเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวเป็นยังไง จะบอกว่าเมื่อประมาณน่าจะสองเดือนที่ผ่านมานะคะ ก็วันนั้นเป็นวันที่มี่อยู่ที่ที่ทำงานเนาะก็ทำงานอยู่แล้วมีข้อความนึงได้ส่งตรงอะนะคะมาที่ Facebook ของมี่เนาะซึ่งข้อความนั้นค่อนข้างจะยาวมากเลยมี่ทำงานไปมี่ก็อ่านไปแต่มี่ไม่ไม่แน่ใจว่าเฮ้ย เอ้ยเขาส่งถูกคนหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญไม่แน่ใจว่าเขาเป็นใครมาจากไหนเนาะข้อความในนั้นน่ะนะคะเป็นข้อความจากฝรั่งคนนึงซึ่งฝรั่งคนนั้นเขียนภาษาไทยยาวแบบยาวมากๆเลยส่งมาหามี่เนาะซึ่งมี่อ่านแล้วข้อความก็คือจะระบุว่าสวัสดีครับผมชื่อเทเวอร์ซึ่งเขาเป็นฝรั่งเนาะแล้วเขาก็เขียน อธิบายว่าเขาอะเป็นใครมาจากไหนแล้วก็ ถาม ถามมี่ว่าพอดีเขาอะอยากจะ ขอสัมภาษณ์เออสัมภาษณ์ไปลงบล็อกของเขาไปลง Facebook ในลงเพจของเขาเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาซึ่งตัวมี่เองอ่านดูแล้วเราก็รู้สึกว่าคือบอกตามตรงนะว่า ตัวเราอะรับข้อความเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือใครต่างๆนานาที่ส่งข้อความมาหาเราเราอ่านทุกอันและอันเนี้ยมันเป็นอันนึงที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเขามาถามแบบนี้เราไม่แน่ใจว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแล้วก็ที่สำคัญคือเรางงว่าตัวเราเนี่ยมันมีอะไรที่ที่ ที่ที่น่าสนใจมีอะไรที่ทำให้เขาสนใจอยากจะมาสัมภาษณ์เรามี่ก็อ่านเสร็จเขาก็เอาบล็อกของเขาให้มี่ดูแล้วก็เอา เพจของเขาอะนะคะให้ดูว่าเขาอะไปสัมภาษณ์ใครมาบ้างซึ่งตอนที่พี่อ่านเนี่ยมี่ยังไม่ได้ตอบกลับไปนะมี่ก็อ่านอ่านอ่านไปจนเสร็จปุ๊บตอนนั้นเราอยู่ที่ทำงานเรายุ่งมากแต่เราก็อยากรู้ว่าเอ้ยคืออะไรวะอะไรอย่างเงี้ยไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยมี่เลยแคป แคปหน้า Facebook อันเนี้ยของของผู้ชายคนนี้แล้วก็ ชื่อชื่ออ่าบล็อกของเขามี่ก็ส่งไปให้เพื่อนให้เพื่อนช่วยเช็คให้ว่าเธอเช็คให้ฉันหน่อยซิว่าคือเขาเพื่อนมี่วันนั้นเขาว่างพอดีมี่ส่งไปให้เช็คให้หน่อยว่าช่วยดูให้หน่อยสิว่าคนนี้เขาเป็นใครหรอแล้วก็ที่สำคัญคือบล็อกเนี้ยมันเป็นเรื่องราวจริงหรือเปล่าเป็นบล็อกจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนาะซึ่งเพื่อนก็ใช้เวลาพักนึงก็ส่งกลับมาบอกว่า พี่มี่หนูเช็คให้เรียบร้อยแล้วนะก็เป็นบล็อกหนึ่งที่ผู้ชายคนนี้นะคะเขาเป็นฝรั่งจริงๆแหละแล้วก็เขาได้เดินทาง เหมือนเดินทางท่องเที่ยวทั่วโลกเลยนะแล้วก็ได้แบบ เฮ้ยแบบรักเมืองไทยแล้วก็ต้องการที่จะเผยแพร่ต้องการที่จะแบบนำเสนอมุมมองของผู้หญิงไทยที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศดังนั้นเขาก็ไปประเทศไหนประเทศไหนเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะไม่ไม่รู้นะว่าเขาเช็คยังไงแล้วเขาไปไปไปส่องไป search ไปยังไงไปดูยังไงเพื่อที่จะเลือกแต่ละบุคคลซึ่งตัวเพื่อนมี่บอกว่าซึ่งเขาเป็นเป็นบล็อกเนี่ยเป็นบล็อกที่จริงๆแล้วก็เขาอ่ะมีมีตัวตนจริงๆซึ่งเขาไป search ใน Google มานี่ก็อ่ะพอรู้ละวันนั้นเราก็รู้สึกแต่เรายังไม่ได้ตอบกลับไปนะก็กลับบ้านไปก็ไปเช็คเนาะ ไปเช็คใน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 เพจของเขาไปไปเช็คในบล็อกของเขาว่าผู้หญิงที่เขาเอาไปลงเนี่ยเออเป็นเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่ต่างประเทศทำยังไงถึงจะใช้ชีวิตอยู่ได้หรือว่าแนวทางคิดหรือการทำมาหากินอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราเห็นเราอ่านแต่ละคนแล้วก็เฮ้ย มันเป็นอะไรที่ ที่รู้สึกว่าเฮ้ย แต่ละคนที่เขาเลือกมาเนี่ยก็เป็นคนทำมาหากินทั้งนั้นเลยมี่ก็นึกว่าอ๋อเขาคงจะประมาณว่าหาคนที่แบบ เออทำมาหากินในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยลองส่งข้อความมาหามี่ดูซึ่งหลังจากนั้นไปไปนะมี่จะบอกว่ามี่ก็ไม่ได้ตอบตอนนั้นเลยนะก็กลับมาคิดก็มาคิดถึงเพราะว่าใน ในข้อความที่เขาส่งมาเนี่ยเขาจะบอกว่าไงรู้ป่ะเขาบอกบอกว่าเนี่ย อ่ะผมจะขอสัมภาษณ์คุณทั้งหมดสิบสิบคำถามแต่ถ้าคือการสัมภาษณ์เนี่ยเขาบอกว่าจะเป็นการสัมภาษณ์ผ่าน Messenger แบบนี้แหละก็ตอบไปเป็นข้อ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 ไปซึ่งพอตอบเสร็จข้อนี้เขาก็จะส่งข้อใหม่มาซึ่งมี่ก็จะตอบเป็นข้อข้อไปแบบเนี้ยเสร็จแล้วก็บอกว่าถ้าคุณสัมภาษณ์เสร็จเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยคุณสามารถที่จะ เขาเรียกอะไรอะเสนอ offer สิ่งที่คุณอยากจะให้เขา present ในบล็อกของเขาในเพจของเขาได้ซึ่งตัวมี่บอกตามตรงนะนี่คือจุดหนึ่งที่ทำให้มี่รู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นทางเลือกหนึ่งมันเป็นสิ่งดีๆด้วยที่ทำให้คนที่ไม่ใช่แต่เฉพาะเมืองไทยแคนาดาอะไรเงี้ยมันคือมันเป็นทั่วโลกอ่ะให้เขาได้รู้จักอ่ามี่จริงๆว่าตัวเป็นเป็นตัวจริงๆของมี่นิสัยแล้วก็การเติบโตแล้วก็คือในในที่มี่ไปอ่านมาจากสาวๆที่เขาตอบคำถามเนี่ยมันมีคำถามที่เกี่ยวกับว่าคุณอยู่เมืองไทยเนี่ยคุณทำมาหากินอะไรแล้วก็คุณเติบโตมาแบบไหนพ่อแม่คุณอะไรแบบเนี้ยซึ่งมี่ว่านะตอนที่มี่ทำ YouTube เนี่ยมี่ก็คิดคือเหมือนประมาณว่าถ้าสมมติว่ามี่ไปตอบในบล็อกของเขาว่าเออเนี่ยชีวิตฉันตอนเด็กเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้มี่คิดว่าบางคนอาจจะมองว่าแล้วทำไมจะต้องเอาตัวเองมานั่งเล่าอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็นึกในใจซึ่งถ้าถ้าสมมุตินะมี่ปฏิเสธกับกับคุณเทเวอร์ไปนะ แต่ YouTube มี่มี่ก็ทำมาตลอดอยู่แล้ว มี่มีความรู้สึกว่าในใน YouTube ของมี่เนี่ยมี่ก็พูดไปหมดแล้วเรื่องเรื่องราวยิ่งกว่าที่มี่ไปอธิบายอีก ดังนั้นมี่ก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เสียหายอะไร มี่ก็เลยตัดสินใจว่า โอเค ในเมื่อเขาอ่ะสนใจที่อยากจะ สัมภาษณ์เราเราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เสียหายอะไรมี่ก็เลยตอบตกลงกลับไป แล้วทีเนี้ยพอการตอบตอบตกลงเข้าไปเนี่ยเขาก็บอกบอกว่าเนี่ยจะมีการสัมภาษณ์มานะส่งข้อความให้ ดังนั้นมี่จะบอกว่ามันก็ไม่ได้ใช้เวลาแบบ แป๊บเดียวในการที่จะไปลงอ่าบล็อกของเขาเลยนะ มันใช้เวลาประมาณสองเดือนไม่ต้องไป เล่าเรื่องของมี่ว่าแต่ละข้อแต่ละข้อมี่ต้องคิดออกมาก่อนว่ามี่จะต้องเล่าเหมือนเหมือนกับชีวิตของมี่ที่อยู่เมืองไทยไม่ว่าโตมายังไงอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างละเอียด ดังนั้นมี่ก็เลย แต่ละข้อที่ตอบไปมันก็เลยใช้ระยะเวลานาน จนกระทั่งมาถึงสิบข้อสิบข้อข้อสุดท้ายอะที่เขามาถามมี่ไปก็น่าจะจบลงที่ ข้อสุดท้ายเนี่ยเป็นอะไรที่เป็นคำถามสุดท้ายในเรื่องการมุมมองของสาวไทยเขาเขาถามในลักษณะว่ามุมมองที่ว่าการย้ายที่สาวไทยเคยคิดว่าการตัดสินใจมาอยู่ต่างประเทศเนี่ยคิดว่ามันเป็นทางออกที่ดีอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดยังไงเสร็จแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าคำถามคำนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วนะหลังจากนี้เป็นอะไรที่สำคัญสำหรับตัวตัวของมี่เองว่าคุณต้องการที่จะ offer อะไรให้กับผมไป present ให้คุณได้หลังจากที่คุณตอบคำถามผมมาหมดแล้วซึ่งมี่ก็ต้องมานั่งคิดว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรซึ่งอย่างที่บอกไปถ้าใครรู้จักตัวมี่จริงๆเนาะว่ามี่อ่ะ มี่เป็นคนที่หนึ่ง เรื่องอนาคตเนี่ยมี่จะคิดไว้ตลอดเวลาเลยเรื่องเกี่ยวกับว่าเฮ้ยจะทำอะไรเพื่ออนาคตดีซึ่งณตอนนี้เราทำอะไรได้เราก็จะทำแล้วอะไรที่ทำแล้วมันเหมือนประมาณว่าทำให้ อ่าไม่ว่าจะธุรกิจของเราเรื่องงานของเรามันสามารถไปต่อได้เดินต่อได้แล้วก็สามารถที่จะเจริญงอกงามไปได้มี่ก็เลยคิดว่ามันมันดีอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็เลยเสนอในเรื่องเกี่ยวกับว่า หนึ่งเรื่อง YouTube ของมี่ซึ่ง YouTube ของมี่เนี่ยมี่ก็จะทำในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดาจริงๆเลยแล้วก็ หนึ่งในนั้นเลยที่มี่ทำมาต่อเนื่องเลยก็คือเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์ซึ่งจะบอกว่าสแกมเมอร์เนี่ยมี่ทำคลิปมานะ ยอดยอดของการทำทำคลิปเนี่ยมี่บอกเลยว่าถล่มทลายมากๆในเรื่องเกี่ยวกับสแกมเมอร์ดังนั้นมี่ก็ทำต่อเนื่องมามี่ก็เลยคิดว่ามี่อยากจะเอาช่อง YouTube ของมี่ไปนำเสนอให้ให้กับคุณเทเวอร์นะคะไปไปไปลงให้มี่แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับธุรกิจ เพราะว่าธุรกิจของมี่มี่ก็ทำเริ่มต้นต้นมานี่ก็สองปีกว่าแล้วอะนะคะมี่ก็เลยคิดว่ามันเป็นทางเลือกหนึ่งที่ในเมื่อเขาเสนอมาให้เราได้ไปลงใช่ไหม มีมีอ่าร้านค้าของมี่ใช่ไหมมี่ก็เลยเอาร้านค้า Shopping with Amy ของมี่ไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะเพจ Shopping with Amy Instagram นะคะ Shopping with Amy File นะคะนี่แหละสุดท้ายแล้วนะคะเขาก็ส่งข้อความมาบอกว่าเขากำลังรวบรวมคอลัมน์ของมี่ที่มี่ได้ได้ได้บรรยายไปเนี่ยเขาก็ได้เอาอาจจะเอาไปลงในวันที่เท่าไหร่เขาก็ระบุบอกมาเนาะซึ่งตอนนี้มี่ก็เห็นแล้วว่าเขาได้เอาบล็อกคือเอาคอลัมน์ของมี่นะคะไปลงเรียบร้อยแล้วมี่ก็เลยรู้สึกว่าพอเข้าไปอ่านเนาะมันก็จะมีรูปถ่ายที่มี่ต้องส่งไปด้วยเนาะเขาบอกให้ส่งรูปถ่ายที่คุณใช้ชีวิตอยู่ที่แคนาดามี่พยายามเลือกรูปถ่ายที่มันเป็นอะไรที่หนึ่ง บ่งบอกว่ามี่อยู่เคเบกแคนาดาเคเบกมี่พยายามส่งรูปประมาณนี้นะคะแล้วก็พยายามที่จะให้เห็นความเป็นไทยของเราด้วยก็เลยเลยการใส่ชุดไทยมี่พยายามที่จะส่งอะไรแบบนี้ให้เขาไปดังนั้นที่มี่เห็นนะว่าเขาเอาไปลงแล้วเนี่ยก็เป็นเขาโพสให้หมดเลยนะในเรื่องเกี่ยวกับช่อง YouTube ของมี่เพจของมี่แล้วก็ลงร้านค้าของมี่ในเว็บไซต์เขาลงให้หมดทุกอย่างเลยดังนั้นมี่คิดว่ามันเป็นอะไรที่เป็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นในในในระยะเวลานี้นะคะที่มี่ได้รับมามันก็ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ยจริงๆเราไม่ได้หมายความว่าที่เอามาเล่าเนี่ย มาโชว์นะว่าเฮ้ยตัวเองมีคนมาติดต่อให้ไปลงคอลัมน์ของเขาอะไรไม่ใช่นะมี่แค่อยากจะให้หลายๆคนมองมุมมองว่าเอ้ย มีคนอะหมายถึงว่ามีคนนำเสนออ่ามีคนมาเสนอสิมีคนมาเสนออ่าสิ่งดีๆให้กับตัวคุณเองมามาอ่าเขาที่เขาอ่าเพื่อนมี่ก็ถามเพื่อนว่าทำไมเขาถึงเลือกเราวะอะไรเงี้ยเขาก็เลยมองเพื่อนก็เลยบอกว่าก็มันเป็นอะไรที่มันเป็นชีวิตจริงๆอะที่ว่าว่าเราใช้ชีวิตอยู่ในต่างประเทศจริงๆมันไม่ได้แบบมันไม่ได้สวยหรูมาตั้งแต่แรกไงมันเหมือนเราเดินเดินขึ้นมาแบบ เฮ้ยเดินก้าวขึ้นก้าวต่อไปด้วยด้วยตัวของเราเองโดยที่ใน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 คอลัมน์ของมี่ที่มี่อธิบายไปเนี่ยมี่ว่ามันชัดเจนเนาะยังไงก็นะคะก็มี่อยากจะหนึ่งขอบคุณคุณเทเวอร์นะคะที่ให้โอกาสมี่ได้อ่าไปลงคอลัมน์ของมี่ในเรื่องเกี่ยวกับการใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศนะคะแล้วก็เรื่องการค้าขายด้วยเนาะแล้วก็ขอบคุณนะคะถ้า วันที่เขาไปลงเนี่ยมันก็จะมีหลายๆคนที่ แอดเข้ามาเนาะแล้วก็ติดตามเพจของมี่ติดตาม YouTube ของมี่มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ได้ส่งข้อความมาทำความรู้จักกันไว้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยมี่ก็เลยรู้สึกขอบคุณมากๆเลยในการที่เปิดตัวเองที่ที่แบบว่าเปิดเปิดไม่ตอนแรกมันจะอยู่ในช่วงแคบๆแล้วใช่ไหมตอนนี้มันก็จะกว้างขึ้นกว้างขึ้นให้คนรู้จักมากขึ้นมี่ถือว่ามันเป็นอะไรมันเป็นสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวมี่เนาะมี่ฝากด้วยนะคะเพื่อนๆทุกคนเลยถ้าใครนะคะอยากจะรู้จัก ตัวมี่จริงๆเลยตั้งแต่เด็กอะนะคะลองเข้าไปอ่านในคอลัมน์ของมี่ดูเนาะว่ามี่เติบโตมาแบบไหนและเป็นคนยังไงแล้วก็ เป็นคนที่ทำมาหากินตั้งแต่เริ่มต้นเลยแล้วก็เล่าถึงเรื่องครอบครัวมี่ด้วยมี่เชื่อว่าคอลัมน์คอลัมน์ของมี่ที่เข้าไปอ่านน่าจะติดน่าทำให้คนหลายๆคนติดตามได้โดยที่แบบอ่านแล้วสนุกอะไรแบบนี้เนาะยังไงฝากเข้าไปนะคะชื่อ ชื่อเพจของเขานะคะก็จะเป็นชีวิตหญิงไทยในต่างแดน แล้วก็ในบล็อกของเขาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวมี่จะลงลิงก์ไว้ให้ยังไงก็คลิกเข้าไปอ่านดูเนาะว่าเฮ้ยมี่ได้ลงอะไรไว้บ้างเนาะแล้วก็มีสาวๆหลายๆคนเลยลองเข้าไปดูหลายๆคนคนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันก็จะมี หลากหลายประเทศมากๆ แต่ละคนเก่งมากๆเลยเนาะแล้วก็จะบอกว่ามันไม่ได้เป็นคอลัมน์เดียวที่เขามามาติดตามมาติดต่อเรานะเขาบอกบอกว่าคือหลังจากที่เราส่งไปเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะมีคอลัมน์ใหม่ด้วย ในการถามอีก สิบสาม ข้อต่อไป ให้มี่ไปคุยเรื่องเกี่ยวกับคอลัมน์อย่างอื่น ดังนั้นมี่ก็เลยเออได้คำถามมาแล้วล่ะแต่ยังไม่ได้เขียนเนาะยังไงก็มี่ขอฝากให้เพื่อนๆติดตามเข้าไปดูหน่อยนะคะ ไปให้กำลังใจมี่แล้วก็สาวๆทุกคนที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างแดนด้วยค่ะ ยังไงมี่ฝากด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้มี่ขอฝากคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอของมี่ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะแล้วก็ จะหาคลิปวิดีโออย่างอื่นนะคะ มาลงยังไงก็มาดูกันนะคะ ว่ามี่จะทำคลิปวิดีโออะไรต่อไปค่ะ วันนี้มี่ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่นะคะ กับคลิปวิดีโอหน้าลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ